วัดกลางป่าสีเขียวทั้งวัดเงียบสงบเหมือนได้เข้าไปอีกโลกหนึ่ง
ที่นี่คือวัดเทพธารทองจันทบุรีค่ะ
เป็นวัดสายป่าตั้งอยู่ในตำบลพลวงอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี อยู่ท่ามกลางธรรมชาติร่มรื่นมีลำธารไหลผ่านเงียบสงบสะอาดสมถะ จุดเด่นของวัดนี้คือทุกอาคารเป็นสีเขียวทั้งหมด ทั้งกุฏิวิหารเจดีย์สีแบบอิงธรรมชาติ ความจริงแล้วนะคะ วัดนี้เคยเป็นวัดร้างมาก่อน จนกระทั่งหลวงปู่พิสดูธรรมจารี พระเกจิสายป่าที่มาปฏิบัติและฟื้นฟูจนกลับมาเจริญอีกครั้ง ตอนนี้ภายในวัดมีพระอยู่7รูปอยู่แบบวัดปฏิบัติเคร่ง วัดสะอาดเพราะท่านกวาดวัดทุกวันและนี่คือพระปางนาคปลกค่ะที่อยู่ในวิหารกลางวัด เป็นพระพุทธรูปศิลปะงดงามมีพญานาค7เศียรพังพานอยู่ด้านหลัง ใครที่อยากขอพรเรื่องการคุ้มครองปลอดภัย การปฏิบัติสมาธิเข้าสู่ภาวะลึกๆ สามารถเข้ามานั่งสมาธิในนี้ได้ค่ะ ฝั่งตรงข้ามของวิหารมีพระนอนองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ในอาคาร ใครที่อยากกราบไหว้ขอพรเรื่องสุขภาพจิตใจหรือคลายความทุกข์ใจแนะนำค่ะ และจุดนี้เป็นไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ
เป็นวิหาร
ที่มีรูปปั้นเหมือนหลวงปู่พิสดู ภายในมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังที่วาดไว้อย่างสวยงาม ที่นี่ธรรมชาติและสงบ ใครที่กำลังมีเรื่องเครียดทุกข์ใจไม่สบายใจ รีวิวจันทบุรีบอกเลยว่าลองมาเดินเล่นไหว้พระที่วัดนี้กลับออกไปเราจะรู้สึกถึงความสงบสบายใจแบบสัมผัสได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ เราเองมาในวัดนี้แบบงงๆ แต่กลับออกมาแบบอิ่มใจมาก ใครเห็นคลิปนี้คือบุญนำพาแล้วค่ะแชร์แล้วกด save คลิปที่นี่ไว้ แล้วลองมาดูเองสักครั้งนะคะ